สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆทำกิจกรรม Reboot Rally เพื่อรับของนะคะ Reboot Rally เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนกับให้ชวนเพื่อนที่เขาไม่ได้เล่น Fortnite นานๆกลับมาเล่นกับเราแล้วก็จะมีของแจกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้น เอ้ย สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้น เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า Quest มันมีอะไรบ้าง อ่า มาที่หน้า Quest นะคะ เพื่อนๆจะเห็นช่องนี้ Reboot Rally เราจะต้องเก็บของ เอ้ย เก็บแต้มให้ได้ทั้งหมด สองร้อย แต้ม ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ของทุกชิ้นนะคะ โดยของแต่ละชิ้นเนี่ยมันใช้แต้มแลกไม่เท่ากันนะคะ อันแรกที่เราจะได้ง่ายที่สุดก็คือ อีโมติคอน นะคะ ที่เป็นรูปหน้าแมว ต่อมาก็เป็น skin ปืนกระเป๋า แล้วก็ pickaxe วิธีการที่จะได้มาซึ่งคะแนนอันนี้นะคะ อย่างแรกเนี่ยง่ายมากๆก็คือกดไปที่สามขีดตรงนี้นะคะ หน้า Reboot Rally นี้กดมาเลย กดปุ๊บนะคะ ด้านล่างเนี้ยจะเป็นรายชื่อของเพื่อนที่เขาไม่ได้เล่น Fortnite นานแล้ว เรากดที่ชื่อใครก็ได้นะคะ สมมุติว่าเป็นนัทท็อปแล้วกัน กดคลิก แล้วก็ Rally them back นะคะ กด Rally them back ก็จะเป็นการชวนเขากลับมาเล่น อ่ะ กดหนึ่งทีปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ แล้วเพื่อนๆจะได้ ห้าสิบ แต้มนะคะ จะได้ ห้าสิบ แต้มทันทีพร้อมกับอีโมจิแมว เพราะว่าการชวนหนึ่งคนได้ ห้าสิบ แต้ม แต่เราไม่สามารถชวนได้ทุกคนนะคะ คือ เอ้ย จริงๆมันกดชวนได้ทุกคน แต่ว่าเราจะได้แต้มในการชวนเนี่ย แค่ครั้งเดียว สมมุติว่าอยากชวนน้องเค้กหนึ่งเก้าหนึ่ง อ่ะ กดชวนมาก็ได้แต้มเท่าเดิมเหมือนกันนะคะ ไม่มีเพิ่ม เพราะฉะนั้นชวนคนเดียวก็พอค่ะ ทีนี้เราจะต้องไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ที่เขามีสัญลักษณ์แบบเนี้ย สัญลักษณ์เป็นรีบูทขึ้นมา เราต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้แต้ม อ่ะ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะ เพื่อนๆน่าจะสนใจอะไรที่สุดนะคะ เราจะต้องทำอย่างแรกนะคะ มันจะมีการไปเล่นกับเพื่อนที่เขามีสัญลักษณ์รีบูทนะคะ แล้วก็สองเนี่ย เอ่อ เราจะต้องไปเก็บแต้มกับเพื่อนที่เขามีสัญลักษณ์รีบูท โดยอันนี้เนี่ยทรายคิดว่ามันค่อนข้างจะ เอ่อ ยากหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยชอบทำ quest ชอบ เอ่อ ไม่ได้ชอบแบบเก็บแต้มอะไรขนาดนั้นนะคะ มันเลยจะดูแบบเยอะไปน่ารำคาญ แล้วก็แต้มเนี่ยมันได้น้อยมากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนนี้กันดีกว่า ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ ดูตรงนี้นะคะ มันจะมี Reboot Rally Daily Quest อันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้เราได้ Quest เยอะที่สุดค่ะ เอ้ย ได้แต้มเยอะที่สุด เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันคือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ รวมกันแล้วนะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด หกสิบ แต้มเลยทีเดียว หกสิบ แต้มเนี่ยเราสามารถเก็บได้ต่อวันนะคะ มันจะ reset ทุก สองทุ่มค่ะ แปลว่าถ้าเพื่อนๆชวนเพื่อนมาคนหนึ่งแล้วก็ไปเล่นกับคนที่มีสัญลักษณ์ Reboot เนี่ย แล้วก็เล่นทำ quest รายวันทั้งหมด หก อันนะคะต่อวัน โดยการที่เราสมมติเราไปเล่น สอง คนใช่ไหมคะ มันก็จะมี quest รายวันในตี้ขึ้นมาให้ทำทั้งหมด หก อันเลย ถ้าทำครบใช่ไหมคะ ตาเดียวได้ไปเลย หกสิบ แต้ม ทำแบบนี้ สาม วันนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ ห้าสิบ ที่เราชวนเพื่อนมาแล้วก็แปลว่าเราจะได้ของทั้งหมดภายในเวลาแค่ สาม วันเท่านั้นเอง ทีนี้ quest รายวันนะคะ มันบอกว่า complete daily one quest with an eligible friend ก็คือว่าต้องไปทำ quest รายวันอันไหนก็ได้นะคะสองถ้าเกิดว่าเข้าที่สองคนมันจะขึ้นมา หก อัน เข้า สาม คนขึ้นมา เก้า อัน เลือกทำอันที่สะดวกได้เลยค่ะ ก็เลือกทำอันที่สะดวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทำหนึ่งอันได้ สิบ แต้ม สาม อันได้ ยี่สิบ แล้วก็ หก อันได้ สามสิบ ในหนึ่งตี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสูงสุดได้ สี่ คนใช่ไหมคะ มีเพื่อนคนที่เป็นสัญลักษณ์ Reboot เนี่ย มีสัญลักษณ์ Reboot แบบนี้นะคะ แค่คนเดียวก็ได้ค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นกับคนที่มีสัญลักษณ์ทั้งตี้ คือหนึ่งตี้เนี่ยมีขอแค่เป็นสัญลักษณ์ Reboot แค่คนเดียวก็สามารถเก็บรายวันกันได้แล้ว อ่ะสรุปอีกทีนะคะ อย่างแรกก็คือเพื่อนๆจะต้องกดชวนเพื่อนที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ หนึ่งคนเอาเป็นน้องเพลงละกันอ่ะ เพลงกลับมาเล่นนะคะ สมมติว่าเพลงกลับมาก็ไม่เป็นก็สามารถมาทำ quest ด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าไม่กลับก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่สองนะคะ มาทำ quest รายวันกับเพื่อนที่เขามีสัญลักษณ์นะคะ ทำทั้งหมด หก อันต่อวันก็จะได้วันละ หกสิบ แต้ม ทำสามวันได้ของครบเลยค่ะ แต่เราจะไปหาเพื่อนที่เขามีสัญลักษณ์พวกนี้จากไหนก็หนึ่งเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ จะมีสัญลักษณ์พวกนี้แน่นอน แล้วก็คนที่หายไปนานๆนะคะ น่าจะถ้าแซจำไม่ผิดมันต้องหายไปเกินหนึ่งเดือนหรือเปล่าแซไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเอ่อคนที่ไม่ได้เล่นนานๆนี่ก็มันถึงจะได้อะค่ะ คือถ้าเกิดเมื่อวานเล่นวันนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนสมัคร ไอ ดี ใหม่น่าจะยังได้อยู่เหมือนเขาจำกัดว่าต้องเล่นน้อยกว่าชั่วโมงเท่านี้ในระยะเวลาเท่านี้นะคะ ก็ดูจากสัญลักษณ์เอาแล้วกันนะคะ อย่างอันนี้น้องโต้เนี่ยออนไลน์ใน Epic Game นะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าเล่น Fortnite เลยดังนั้นก็เอ่อเลยจะมาทำ quest ด้วยกันไม่ได้ แต่ว่ากดชวนได้นะคะ ดูเอาตามรายชื่อข้างหน้าแล้วกันเนาะสมมติว่าเราเข้าตี้กันมาแล้วเนี่ย ตรงช่องปาร์ตี้อะค่ะ ตรงช่องปาร์ตี้มันก็จะมีบอกอยู่เลยว่าเออคนไหนเป็นสัญลักษณ์ยังไงอะไรนะคะ ก็ขอให้สนุกกับการทำ quest แล้วกัน อันนี้มันยากหน่อยแต่ว่ายังมีเวลาค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณ สาม สัปดาห์นะ ตอนที่ใช้ทำ quest ยังไงก็ขอให้ได้ quest กันทุกๆคนนะคะ ลองชวนหาเพื่อนในกลุ่ม Fortnite ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เสียงใสไม่ไหวแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ